สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซาลาเปาไส้ครีมนะคะ สูตรหมักหัวเชื้อนะคะ เราจะเริ่มจากการทำไส้ครีมก่อน วัตถุดิบและเครื่องปรุง พร้อมอัตราส่วนขึ้นไว้ให้ดังนี้ค่ะ เราจะนำไข่ใส่ลงไปในกะละมังนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ จากนั้นก็นมข้นจืดค่ะ นมผงค่ะ แป้งคัสตาร์ดแล้วก็แป้งข้าวโพด ตามด้วยแป้งตาบัวแดงค่ะ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานลงไปครึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา แล้วก็สีเหลืองค่ะ ตีไข่ให้แตกแล้วก็คนให้เข้ากันไปในทางเดียวกันนะคะ คนไปในทางเดียวกันก็จะออกมาเนียนแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะ ใส่เนยลงไป ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันดีก็นำไปกรองค่ะ จากนั้นก็นำไปนึ่งนะคะ เปิดไฟให้ร้อนแล้วก็นำส่วนที่เราทำเมื่อกี้ลงไปนึ่ง สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีกลับด้านเรื่อยๆนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ พักไว้ให้เย็นนำเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ต่อไปเราจะทำหัวเชื้อยีสต์นะคะ ขึ้นให้ตามนี้เลย ใส่แป้งลงไป ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ พอมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนก็นวดค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนเนื้อแป้งมันเนียนดี จากนั้นเราก็พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้อะไรปิดไว้แรปไว้ค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมง หัวเชื้อเราก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะคะ มันนวดไม่ถนัดเราก็ออกมาวางไว้บนโต๊ะนวดค่ะ ใช้แรงตรงอุ้งมือนะคะ นวดไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเหนียวแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำตาลละลายมันจะเหนียวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูใส่แป้งบัวแดงลงไปค่ะ ร่อนแป้งลงไป จากนั้นก็นวดต่อค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเหนียวติดมือนวดยากนิดนึงก็ใจเย็นๆค่อยๆนวด หาอะไรตะล่อมตะล่อมแป้งเข้ามา พอแป้งมันเริ่มเข้ากันดีเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามานะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้ง ค่อยๆนวด ใช้แรงกดนะคะ กดแล้วดันไปข้างหน้า พอแป้งมันเริ่มเข้ากันแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่ shortening หรือใครหาไม่ได้ก็ใช้เนยขาวทั่วไปค่ะ ในขั้นตอนนี้มันจะเหนียวมือมากๆนะคะ มันจะลื่นแล้วก็เหนียวมือ ให้นวดเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ พอนวดไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มดีขึ้น ลักษณะนี้ค่ะ เราจะใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาทีค่ะ นวดดัน นวดดัน พอมันลักษณะนี้แป้งของเราเริ่มเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทสแป้งกันนะคะ ว่าแป้งได้หรือเปล่า ดึงออกมานิดนึงค่ะ แล้วก็กลับด้านแป้ง แล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นนะคะ ถ้าแป้งที่ใช้ได้แล้วขอบขอบมันจะไม่แตกค่ะ แล้วมันก็จะยืดได้แบบนี้ ลักษณะนี้แป้งของเราใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็คลึงแป้งให้เป็นเส้นยาวๆแล้วเราก็จะตัด สี่สิบ กรัม ก็จะได้ สิบสี่ ลูกค่ะ จากนั้นก็หาผ้าปิดไว้ แล้วก็นำมาใส่ไส้ จับจีบจับจีบ แล้วก็ม้วนให้ปิดให้สนิท แล้วก็จัดทรงค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้บนกระดาษพักแป้งไว้ สี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ สี่สิบ นาทีก็นำไปนึ่ง เราจะนึ่งใช้เวลานึ่ง หก นาทีค่ะ ออกมาหน้าตาสวยงามมาก เรามาชิมกันนะคะ ไส้ของเราใส่เยอะ ไส้ตุมๆเลยค่ะ แป้งของเราก็จะมีความนุ่ม อร่อยมากๆ ทั้งไส้ทั้งแป้งเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ